มายืนรอใครคะแถวเนี้ย
อีสานละแน่วันนี้ฉันนัดกับคุณมาวินอยากใน ช่วงแต่งตัวมากินค่ะ
มาแล้วค่ะพี่ไก่สวัสดีค่ะ
ค่ะอุ้ยทันเวลาพอดีนะคะ
นี่ค่ะมาวินนะคะกับพี่ไก่นะครับพาคุณผู้ชมมาที่ร้านสวนอาหารซุ้มไผ่เรโทรค่ะเมนูเด็ดก็คือคอหมูย่างแล้วก็หมูสะเต๊ะ
ค่ะเอ่ย อ๋อ
อยากกินไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปในร้านเลยดีกว่าค่ะพี่ไก่
ไปเลยค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ตั้มครับ
ครับพี่ตั้มครับ
แต่ทีนี้มาวินต้องบอกก่อนพี่ไก่มีคู่แข่งแล้ว
ว่า คู่แข่งอะไร
ดาวร้านดวง
ดาวแล้วด้วยจริงๆอาหารเยอะมาก
อาหารเยอะมาก
ว่าเล่ามาเลยค่ะทำไมถึงอยากให้ไก่มาชิมคอหมูย่าง
ร้านเราเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี 2525 ครับ 40 กว่าปีครับ
2525 โอ้ย
แล้วก็เนี่ยเป็นเมนูแรกๆเลยที่ร้านเรานะครับแล้วก็มันเป็นขั้นตอนตั้งแต่การเลือกแล้วก็มาหมักเวลา
ห้า
ค่ะ
ย่างเราก็จะย่างบนเตาถ่าน
อ่า
ไฟอ่อนๆครับ
โอ้ มันจะหอมเนาะพี่
ใช่ใช่ครับ
ว่า แล้วก็ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่บางแวก 83 ครับชื่อเดิมชื่อถนนจรัญสนิทวงศ์13อยู่ที่เขตภาษีเจริญครับคลองขวาง
ครับ ภาษีเจริญ
เปิดทุกวันไหมครับพี่
เปิดทุกวันครับตั้งแต่ 10 โมงถึง 5 ทุ่ม
โอ้โหเลิศพี่ไก่ชิมแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ขอบอกนะคะชิ้นที่สองแล้วค่ะ
คอหมูย่าง มันนุ่มมันนุ่มมันหวานเนาะพี่
มันมีความกรึบความกรอบความเด้งมันสู้ลิ้นดิฉันมากเลยครับเพราะว่าอะไรมันเด้ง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 กันกัน
หอมด้วย
อืม
ครับ
เมนูเด็ดที่ร้านนี้นะครับไม่ได้มีอย่างเดียวยังมีนี่ค่ะหมูสะเต๊ะค่ะพี่ไก่
ค่ะ
ครับ
นี่คุณ
นี่
น้อยครั้งที่ฉันไปทานหมูสะเต๊ะนะครับจะเห็นขนมปังกะโหลกย่างคนโบราณจะเรียกขนมปังกะโหลกอ่ะคุณหยิบให้ดิฉันเอาน้ำราดมาด้วย
ค่ะ กะโหลกปิ้งมาอย่างดี นี้ นุ่ม นะคะ
หมูมันนุ่มอยู่แล้ว อาจารย์อร่อยจังเลยฮะ
เนี่ย
น้ำจิ้มอ่ะแต่มันหอมอ่ะมันต้องมีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นแน่นอนเลยอ่ะเหมือนผงยี่หร่านน
ทำ ครับใช่ครับมันหมัก มีเครื่องเทศโอ้โหิใช่ใช่ใช่
ดๆใช่
ตายจริง
ใช่ใช่
ไหม
เหรอ
ใช่
หนูจะบอกว่าผงกะหรี่นี่
นี่ เป็นเคล็ดลับ
ไม่ใช่
ผงยี่หร่าเหรอ
ผงยี่หร่า
เป็นเคล็ดลับไม่ได้บอกใครเลย
จริงเหรอ
พี่ไก่แกะรหัสได้ถอดรหัสได้ใช่ใช่ครับเป็นเครื่องเทศ
เก่งมาก ถอดรหัสความลับดาวินชีเวอร์ อร่อยไหมพี่ไก่แล้วหมูนุ่มมากเลยนะหมูดีมาก
อร่อยมากคุณผู้ชมค่ะ คือ หมูนุ่ม แล้วก็ น้ำจิ้มไม่เหมือนที่อื่น
อันนี้คือแบบต้องบอกเลยว่าแบบ คอแบบหลังเลิกงานอะถ้าเกิดมาแบบอย่างนี้นะ
ได้เลย
แล้วก็นั่งทานไปเรื่อยๆมี
นั่งทานเลย
จัดลงจัดเลี้ยงได้หมด
น้ำลำไยมีอะไรทานไปตลอดเวลา
จัดใช่ครับ ใช่ครับจะเลี้ยงมีห้องตั้งแต่เล็กไซส์อย่างเงี้ยฮะห้อง10ท่าน20ท่าน30ท่านจนถึง200ท่าน
โอ้โห
โอ้โหคุณมาวิน
ถือว่าดีมากคุณต้องมา
จัดงานแต่งได้จริงๆอันนี้เป็น
จัดงานแต่งก็ได้อันนี้ดีนะคะ
เมนูปลากระพงนอนวังครับ
อ๋อนอน
นอนวาง
ใช่ครับเป็น
วัง ตอนนั้นนอนวังตอนนี้มานอนในปากดิฉันแล้วค่ะ
พี่ตั้มอร่อยค่ะ
อืม
ครับจะทอดให้ยังมีความชุ่มฉ่ำของเนื้อปลาอยู่ข้างนอกก็จะกรอบครับ
อืม
เมนูต่อไปดีกว่าพี่ยังเหลือ4
อืม
ครับ
เมนู
นี่
อันนี้เป็นปลาคังผัดชาเขียนเมนูแล้วเป็นปลา
ปลาคัง
ผัด
คัง
ชา
ปลาคังหายากนะปลาคังหายาก
ใช่ครับ จะเป็นตัวใหญ่เลยเนื้อจะได้เยอะแต่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
โอ้โหขอบคุณค่ะ
นี่แล้วคุณจะได้รู้ว่า
ทั้งเม็ดพริกทงพริกไทยนะพี่เนาะ
โอ้โหคุณขา
ครับ
พอของจัดจ้านนะเผ็ดร้อนเขาก็ทำได้ดีนะ
มัน ชา
อืม
มันผักชา
เมนูสุดท้ายที่หนูจะชิมนะคะก็คือ
ขอชิมของเก่าก่อน
<laughs> แกงส้มปลาช่อนนะครับเป็นแกงส้มปลาช่อนทอดนะคะไข่ปลาริวกิวด้วยแกงส้มดีมากนี่ก็ให้
คุณเขาไม่ได้นาแกงส้มใสๆเขาเอาเนื้อปลาลงไปโขลกด้วยค่ะ
แฮกอีกแล้ว
<laughs> แฮกข้อมูลตลอด
ใช่ครับ
และมีกลิ่นข่าเบาๆเพื่อดับกลิ่นปลาช่อน
พี่ไก่เป๊ะมากจะบอกเลยว่ามาเป็นครอบครัว
แต่วันนี้ฉันก็สำราญนะคะ
สำราญมาก
ถ้าไม่สำราญเราก็คงไม่มอบป้ายการันตีจากอลหม่านจานใหม่ให้นะคะ
เป็นการการันตีนะคะว่าร้านสวนอาหารซุ้มไผ่เรโทรนะคะอร่อยนะคะกะจากรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ
อลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ